ไปต่อกันที่หนึ่งเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะ ยี่สิบ มกราคมนี้ทรัมป์จะเข้ามาดำรงตำแหน่งดูเหมือนสะเทือนทุกวงการจริงๆค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของตัว อี เอส จี นะคะ แบงค์ที่เคยอยู่ใน list ที่บอกว่าเดี๋ยวจะ action เรื่อง อี เอส จี นะคะ ล่าสุดเนี่ยถอนตัวออกมาทั้ง หก แบงค์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาแล้วนะคะ ตามกันในช่วงของ อี เอส จี in Action ค่ะ จริงๆแล้วนะคะมีธนาคารนับร้อยแห่งทีเดียวนะคะที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มนะคะที่เป็นธนาคารกลุ่ม Net Zero แล้วก็มีทั้งในฝั่งของสหรัฐกับยุโรปนะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะพอโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยกำลังนับถอยหลังเข้ามาจะดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำสมัยที่สองนะคะก็มีธนาคารซึ่งถ้าไปนับดูแล้วเนี่ยเป็นธนาคารใหญ่ที่สุด หก แห่งของสหรัฐอเมริกาทยอยถอนตัวออกจากโครงการนี้เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งโครงการนี้เองนะคะก็ถือว่าเป็นโครงการที่ชื่อว่า Net Zero Banking Alliance นะคะหรือว่า เอ็น แซด บี เอ ค่ะ เอ็น แซด บี เอ นะคะเป็นกลุ่มพันธมิตรธนาคารที่มีเป้าหมายนะคะในการที่จะลดการปล่อยคาร์บอนนะคะเพื่อให้เป็นศูนย์ในท้ายที่สุดนะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติหรือว่า ยู เอ็น ไปล่าสุดนะคะทาง เจ พี Morgan ค่ะซึ่งก็เป็นธนาคารที่เพิ่งจะถอนตัวออกจาก เอ็น แซด บี เอ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐแห่งที่ หก นะคะต่อจากทางด้าน Citigroup Bank of America Morgan Stanley Wells Fargo แล้วก็ Goldman Sachs ค่ะซึ่งเพิ่งจะถอนตัวออกจาก เอ็น แซด บี เอ ไปกลุ่มนี้เองเดิมทีนะคะเคยให้คำมั่นว่าจะปรับกิจกรรมการให้สินเชื่อการลงทุนแล้วก็ที่เกี่ยวข้องกับตลาดทุนให้สอดคล้องกับเป้าหมายการลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ หรือเร็วกว่านั้นนะคะซึ่งตอนนี้พอ หก บริษัทที่เป็นธนาคารยักษ์ใหญ่เหล่านี้ถอนตัวออกมายังมี หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สถาบันการเงินค่ะที่ยังเป็นสมาชิกอยู่นะคะซึ่งก็รวมถึงธนาคารรายใหญ่ของยุโรปทั้งหมดด้วยนักวิเคราะห์มองนะคะว่าการถอนตัวครั้งนี้ก็น่าจะเป็นความพยายามที่จะป้องกันตัวเองละค่ะของบรรดาสถาบันการเงินชั้นนำสหรัฐที่อาจจะมีการโจมตีจากนักการเมืองฝ่ายขวาของสหรัฐซึ่งน่าจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นถ้าทรัมป์เข้ารับสาบานตนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะโดยการที่ธนาคารรายใหญ่ของสหรัฐออกจาก เอ็น แซด บี เอ อย่างกระทันหัน แพตตี้ แมคคูลีซึ่งเป็นนักวิเคราะห์อาวุโสจากกลุ่มหาเสียง Reclaim Finance ค่ะบอกว่าเป็นความพยายามหลีกเลี่ยงการวิพากษ์วิจารณ์จากทรัมป์และพวกพ้องที่พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยปฏิเสธปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและบอกด้วยนะคะว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศถือว่าเป็นหัวข้อสำคัญในวาระทางการเมืองค่ะธนาคารต่างๆก็เลยกระตือรือร้นนะคะที่จะพยายามให้คำมั่นสัญญาของตัวเองในการดำเนินการเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศแต่พอตอนนี้ค่ะลูกตุ้มทางการเมืองเนี่ยแกว่งไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามสุดขั้วเลยนะคะการดำเนินการเกี่ยวกับสภาพภูมิอากาศก็เลยไม่สำคัญอีกต่อไป สำหรับธนาคารใน Wall Street ซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูนะคะระหว่างการหาเสียงของทรัมป์เนี่ยเขาบอกว่าจะผ่อนคลายการกำกับดูแลอุตสาหกรรมพลังงานนะคะแล้วก็จะยกเลิกกฎเกณฑ์ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็จะให้ขุดเจาะน้ำมันมากขึ้นนะคะใช้คำว่า drill baby drill ขุดไปเลยนะคะซึ่งทางเรื่องนี้เนี่ยก็ส่งผลอย่างมีนัยสำคัญต่อทิศทางของการใช้ตัว อี เอส จี ของสถาบันการเงินนะคะอย่าง Citigroup เองค่ะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกผู้ก่อตั้ง เอ็น แซด บี เอ นะคะซึ่งออกมาบอกว่าการตัดสินใจที่จะถอนตัวในครั้งนี้เนี่ยก็จะทำให้บริษัทเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การแก้ไขอุปสรรคในการระดมทุนสู่ตลาดเกิดใหม่เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่คาร์บอนต่ำได้ก็คือไม่ได้ปฏิเสธนะคะว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้แต่ยังที่จะเดินหน้าเรื่องนี้ต่อไปแต่ว่าเพียงแค่ปรับรูปแบบแล้วก็กลยุทธ์เท่านั้นเองและบอกด้วยนะคะว่ายังมุ่งมั่นนะที่จะบรรลุเป้าหมายตัว Net Zero แล้วก็ยังคงดำเนินการอย่างโปร่งใสเกี่ยวกับความคืบหน้าของทาง Citigroup ต่อไป ส่วนทาง เจ พี Morgan นะคะก็กล่าวในแถลงการณ์นะคะว่าจะทำงานอย่างอิสระค่ะเพื่อส่งเสริมประโยชน์ของบริษัทลูกค้าแล้วก็ผู้ถือหุ้นและจะมุ่งเน้นไปที่โซลูชันที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นเพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีคาร์บอนต่ำพร้อมๆไปกับความมั่นคงด้านพลังงานขณะที่ Goldman Sachs ค่ะบอกว่าธนาคารก็มุ่งเน้นต่อมาตรฐานที่เข้มงวดขึ้นแล้วก็ยืนยันว่าธนาคารก้าวหน้าอย่างมากในการตั้งเป้าหมายแล้วก็ดำเนินการตามเป้าหมายคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์นะคะขณะที่เวลฟาโกค่ะแสดงความคิดเห็นแค่ว่ายืนยันว่าถอนตัวจากพันธมิตรจริงแต่ว่าไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมส่วน Bank of America กับ Morgan Stanley ยังไม่ได้ตอบสนองต่อคำขอแสดงความคิดเห็นแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่โทบี้ควานนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการอาวุโสของ Carbon Trust ค่ะบอกว่าการถอนตัวของธนาคารออกจาก เอ็น แซด บี เอ เนี่ยอาจจะทำให้ธนาคารมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการตัดสินใจว่าจะรวมภาคส่วนใดไว้ในเป้าหมายบ้างรวมถึงกรอบเวลาที่เข้มงวดน้อยลงในการดำเนินการนะคะซึ่งการเป็นสมาชิก เอ็น แซด บี เอ เนี่ยถูกโจมตีจากนักการเมืองฝ่ายขวาของสหรัฐตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสอง แล้วค่ะโดยเฉพาะรัฐในเท็กซัสนะคะที่มีการฟ้องทั้ง BlackRock Vanguard แล้วก็ State Street ซึ่งเป็นบริษัทจัดการสินทรัพย์ขนาดใหญ่เพราะว่าไปใช้นโยบายสนับสนุนด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อลดการพึ่งพาถ่านหินโดยในการกล่าวหาเนี่ยบอกว่านโยบายนี้ทำให้ราคาพลังงานสูงขึ้นค่ะขณะที่เดือนธันวาคมนะคะคณะกรรมการตุลาการที่นำโดยรีพับลิกันของสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าบริษัทการเงินและนักเคลื่อนไหวเพื่อสภาพอากาศเนี่ย สมคบคิดร่วมกันเพื่อจะกำหนดเป้าหมาย อี เอส จี ที่รุนแรงแล้วก็จะไปกระทบกับบริษัทของสหรัฐนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามหลายคนตั้งคำถามว่าโหพอธนาคารขนาดใหญ่หกแห่งของสหรัฐเนี่ยถอนตัวออกจาก เอ็น แซด บี เอ เนี่ยเท่ากับสถาบันนี้เนี่ยนะคะจะไปต่อไม่ได้เลยหรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่ใช่นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไงก็ตามอาจจะเป็นนัยยะทางการเมืองช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งผลกระทบให้สถาบันการเงินเหล่านี้ก็เลยต้องมีมาตรการในการป้องกันตัวเองนะคะเนื่องจากสมาชิก เอ็น แซด บี เอ ที่เหลือ หนึ่ง ร้อยสี่สิบเอ็ด สถาบันเนี่ยยังมีส่วนสำคัญในภาคธนาคารทั่วโลก แล้วก็ควบคุมสินทรัพย์ของธนาคารทั่วโลก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หรือราว หกสิบสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งอิทธิพลของ เอ็น แซด บี เอ ก็ยังไม่สามารถมองข้ามได้ แล้วก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย Net Zero ร่วมกันได้ด้วยค่ะ
คำว่าฝ่ายขวาในอเมริกา เอกลักษณ์ของสหรัฐไม่มีซ้ายไม่มีขวาแบบสุดโต่งนะครับ
อืม
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Republican หรือว่าจะเป็น Democrat ก็โดยปกติแล้วก็จะเป็นกลาง
อือฮึ
นะครับเบี่ยงบ้างเล็กน้อยแต่ว่าคำว่าฝ่ายซ้ายฝ่ายขวาไม่ได้ยินมานานสหรัฐอเมริกาก็ไม่มีสังเกตนะครับว่าประเทศใหญ่บนโลกเนี่ยสองประเทศที่ไม่เคยมีพรรคคอมมิวนิสต์ไม่เคยมีพรรคฟาสซิสต์อเมริกากับอังกฤษ
ค่อนอืม อืม
ทุกอย่างอยู่ประมาณกลางๆนะครับแต่ครั้งนี้เป็นแบบนี้นอกเหนือจากนี้เกิดปรากฏการณ์ฝ่ายขวานะครับเยอรมันมีพรรค
ค่ะ
เอ เอฟ ดี
อืม
หลายเลยพรรคฝ่ายขวาชนะมากขึ้น
อืม
ส่วนหนึ่งบอกว่าเป็นปฏิกิริยาเพราะที่ผ่านมาซ้ายเยอะเกินไปฝ่ายขวาก็เลยกลับมาน่าสนใจมากว่านอกเหนือจากจากประเด็นนี้ยังมีประเด็น immigration และประเด็นอื่นๆจะมีประเด็นอะไรอีกโดยเฉพาะยิ่งเลยเมื่อทรัมป์นั้นสาบานตนเข้ารับตำแหน่งไปแล้วฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ